ครับในการทำธุรกิจประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็เรื่องของการทำการตลาดนะครับและต้องเน้นต้องย้ำให้มากๆด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้จบสายตรงด้านการตลาดนะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะต้องศึกษาหาความรู้วิธีการทำการตลาดนะครับแน่นอนครับอาจจะไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับเพื่อที่จะดูแนวทางหาวิธีนะครับหรือว่าศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับแต่วันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับช่วงหน้าคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะครับเรามีกูรูด้านการตลาดมาแนะนำกลเม็ดเคล็ดลับในการทำการตลาดให้กับคุณผู้ชมนะครับในช่วง Tip and Trend พักกันสักครู่เดียวครับ ช่วง Tip and Trend โดยอาจารย์ชูศักดิ์เด็ดเกรียงไกรกุลกูรูด้านการตลาดของเมืองไทย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเคลื่อนจากการตลาดนะฮะในยุคที่สอง นะฮะเคลื่อนเข้าสู่ในการตลาดในยุคที่สาม คราวนี้เราจะมาย้อนดูนะครับว่าการตลาดยุคที่สามเนี่ยมายังไง ไม่ใช่ผมกล่าวอ้างเองนะครับ ท่าน Professor ดรฟิลิปคอตเลอร์นะฮะซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านการตลาดของโลกมหาวิทยาลัย Northwestern University นะครับสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวเขียนตำราเมื่อสองปีที่แล้วนะว่าการตลาด ในโลกของเราเนี่ยได้ก้าวสู่การตลาดในยุคที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันย้อนไปนะฮะว่ายุคที่หนึ่งมีอะไรยุคที่สองมีอะไรและข้ามเข้าสู่ยุคที่สามเนี่ยมีอะไรบ้าง การตลาดในยุคที่หนึ่งเนี่ยนะเราเรียกว่าเป็นยุคของอัตลักษณ์นะครับภาษาอังกฤษก็คือตัว identity นะฮะเป็นยุคที่นักการตลาดแล้วก็นักธุรกิจพยายามจะสร้างให้คนจดจำ ตายี่ห้อนะฮะหรือ trademark หรือโลโก้นะฮะของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับโดยผู้บริโภคเห็นแล้วเนี่ยน้อยครั้งก็สามารถจดจำได้ถ้ายิ่งเห็นครั้งเดียวแล้วจำได้เลยเนี่ยถือว่านักการตลาดนั้นสุดยอดครับยกอย่างเช่นเครื่องหมาย ไนกี้พอท่านเห็นเครื่องหมายถูกก็จะนึกถึงไนกี้ทันที เมื่อท่านเห็นเครื่องหมายของผู้พันแซนเดลท่านก็จะนึกถึง เค เอฟ ซี พอท่านเห็น Apple แหว่งนะครับคนก็จะฉงนว่าเอ๊ะทำไม Apple มันแหว่งเพราะเกิดความฉงนเนี่ยทำให้จดจำนะฮะแล้ว จดจำตายี่ห้อว่าโอเคมันเป็น Apple นะฮะบางคนก็จะจดจำมันเห็นจำนวนน้อยครั้งที่สุดก็สามารถจดจำได้เพราะในยุคนี้นักการตลาดก็พยายามจะใช้สื่อ นะฮะโฆษณานะฮะ ในวงกว้างเพื่อทำให้คนรู้จักเมื่อคนรู้จักแล้วเราก็คาดหวังว่าคนจะไปทดลองสินค้าหรือแสวงหาสินค้ามาดูหรือทดสอบให้ได้ นะฮะอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของของการตลาดในยุคแรก จากการตลาดยุคที่หนึ่งเนี่ยก็เคลื่อนเข้าสู่ยุคที่สองในยุคที่หนึ่งเนี่ยศูนย์กลางจะอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็คือทุกอย่างทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณได้ดี ในผลิตภัณฑ์มีโลโก้มีตายี่ห้อที่คนจำได้แล้วในที่สุดคนก็จะไปทดลองใช้ซื้อเองนะครับอันนั้นเป็นความเชื่อในยุคแรก จากยุคแรกเข้าสู่ยุคที่สองเนี่ยในยุคที่สองเนี่ยศูนย์กลางได้ shift นะครับหรือเคลื่อนย้าย จากผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเนี่ยปรากฏว่าคนสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ทิ้งกันไม่เกินสองเดือนหรือสามเดือนก็สามารถไล่กันทัน ก็ shift ศูนย์กลางมาอยู่ที่ตัวลูกค้านะครับทำยังไงจะเอาใจลูกค้าและได้ใจลูกค้ามากที่สุดนะฮะเพราะจากทำให้คนจดจำในสมองหรือ head เนี่ยนะครับเคลื่อนย้ายมาสู่ heart นะฮะคือทำไงให้คนรักมากที่สุด เพราะมีคนกล่าวว่าในยุคแรกเนี่ยเป็นยุคของ trademark นะฮะคือเครื่องหมายการค้าในยุคที่สองเป็นยุคของ love mark ครับเครื่องหมายของหัวใจหรือความรักนะครับ ว่าในยุคที่สองเนี่ย ศูนย์กลางได้ shift ไปอยู่ที่ลูกค้ากลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆเนี่ยก็พยายามจะทำไงให้เอาใจลูกค้ายกตัวอย่างเช่น บริการลูกค้าให้ดีให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดมันธุรกิจ บริการหรือหรือธุรกิจก็พยายามจะ เพิ่มเติมบริการเข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์ให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นความต้องการของลูกค้าด้วยนะฮะนอกจากเอาใจลูกค้าด้วยบริการแล้วเนี่ย ธุรกิจยังมีโปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันดีที่เรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม หรือ Customer Relationship Management การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยธุรกิจได้ค้นพบว่าลูกค้าชั้นยอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าทั้งหมดนะทำรายได้ให้กับบริษัท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่ากฎ ยี่สิบ แปดสิบ ของพาเรโตนะครับเพราะ ธุรกิจก็เลยเกิดความสนใจที่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ top ๆของลูกค้าตัวเองจะต้องเอาใจให้ดีบริการให้ดีแล้วก็สร้างความภักดีจากกลุ่มลูกค้านี้ให้ได้มันก็เกิด concept ที่เราเรียกว่าเป็น concept ของภาพลักษณ์หรือ Image นะฮะจาก identity ในยุคแรกเนี่ยเข้ามาสู่ ภาพลักษณ์หรือว่า Image ในยุคที่สอง จากในยุคที่สองเนี่ยครับ ศูนย์กลางก็เริ่ม shift อีกแล้วนะครับในยุคที่สามเนี่ยถ้ามองดูเนี่ยเราจะเห็นว่าขบวนการเนี่ยเกิด การรวมตัวกันเป็นเครือข่ายของสังคมที่เรียกว่า consumerism นะครับหรือเครือข่ายของประชาสังคม ในภาพรวมของเศรษฐกิจก็กลายเป็นเครือข่ายของเศรษฐกิจไม่ว่าเครือข่ายเศรษฐกิจของอเมริกาเหนือเครือข่ายเศรษฐกิจยุโรปเครือข่ายเศรษฐกิจอาเซียนที่เรียกว่า เอ อี ซี ในภาคพื้นเองก็เกิดเครือข่ายของประชาสังคมนะฮะอย่างเช่นจะไปขุดเจาะน้ำมันก็จะมีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยออกมาแอนตี้กันนะฮะหรือมีปฏิกิริยาต่อกันอันนี้เป็นต้นจากเครือข่ายของสังคมตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดนะฮะธุรกิจจะต้องคำนึงถึงกระแสหรือ การต่อต้าน ของผู้บริโภคหรือประชาสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ธุรกิจถูกบังคับให้ต้องมีความรับผิดชอบกับสังคม เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในยุคนี้เนี่ยฮะก็จะเน้นไปที่ธรรมาภิบาลนะครับ ซี เอส อาร์ Corporate Social Responsibility Green Marketing นะครับ ในเครือข่ายของสังคมนี้เองเนี่ยนอกจากเครือข่ายสังคมออฟไลน์ที่เราคุยกันแล้วก็จะมีเครือข่ายสังคมออนไลน์นะฮะซึ่งเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่ามันเข้ามาอยู่ในรูปของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะเพราะนักการตลาดก็ได้ shift นะฮะในยุคนี้เป็นยุคของ shift จากแบรนด์ในยุคที่หนึ่งมาสู่ลูกค้านะฮะสร้างลูกค้าความพึงพอใจมาสู่การสร้างสาวก ในยุคที่สามหรือลัทธินะที่เรียกว่า integrity นะครับซึ่งลัทธิเนี่ยจะเป็นยังไงทั้งในโลกของออนไลน์และในโลกออฟไลน์เนี่ยเราจะคุยกันต่อในครั้งหน้าครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการสังเวียนธุรกิจ Business Fighting นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ